เบิ่งลายมือพร้อม
เบิ่งกันดูคือดีไร
เจ้าเกิดวันหยังเจ้เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายคลิปน้ำเลยบ่นี่
เกิดวันอาทิตย์
ฮะ
คลิปวิดีโอนะครับ
วันอาทิตย์
ฝนพารวยนะครับอันเซิมอินดี้นะครับเป็นผู้ถ่าย
วันอาทิตย์ เดือนหยังครับ
เดือนมกราคม
ทำเด้อหากบ้านเฮาเป็นผู้
พศพศหยังก่อน
พศ
ถ่ายทำนะครับ
อันสองพันห้าร้อยสิบหก
ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
สิบหกเจ้าอยู่ในปีชวดเมษาเป็นฉลูเด้อมกรากุมภาเมษาปีชวดพศสิบหกปีเจ้าอยู่ในปีชวดปีหนู
ดูเพื่อความบันเทิงเด้อท่านผู้ชม ใส่วิจารณญาณดูนะครับมักชอบก็ค่อยตาม
ปีสลูข่อย
ไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ
เขาใจว่าของเกิดปีฉลูฮอดห้าสิบบ่แม่นเด้ พศเกิดฉลูเจ้าอยู่ในปีชวดตอนเจ้าเกิดมาเขาใส่ปีหนูอยู่บ่เปลี่ยนเด้อ
ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าใจตามนั้น
นะครับแนวทางโชคลาภนะครับก็
เข้าใจว่าเจ้าของเกิดปีงัวฮอดห้าสิบปีบ่แม่นเด้
บ่
ปีเจ้าที่ปีชวดปีหนูเด้อ
พิจารณาเอานะครับ
จ้า
บางหันซื้อบ่เด้
ซื้ออยู่บ่ถึก
ถือกิน ข้างบนบางหันออกหยังลูก สี่หกบักเจมัน
โอ้นะครับ
โอ้ย
ไก่
ตอนนี้มีหนีนะเพิ่นอยู่แม่นบ่
เก่งเก่งเนาะ
เออนี่งวดที่มาอีนี่ต่อยเจ้าปุ๊บไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านเสียคู่ให้เขากันเด้อ ถ้าเขาตอดเอาหน่อยวาสนาเจ้าหน่อยถ้าเขาตอดเอาหลายวาสนาเจ้าหลายเด้อ อยากให้เพิ่นตอดเอาหน่อยให้เอาหลาย
ก็เอาหลายแล้วได้หมดนี่นะ
เอาแล้วเอาแล้วแต่วาสนาสูงสุดบ่เกินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกเออซื้อแล้วอื่นเล่นบ่หลายกว่านั้นเด้อ
แม่
เอาลงมา
แม่ อันนามากันน่ะถ่ายคลิปไป
เอา รวยมากเอามากรวยน้อยเอาน้อย เอาจักบาทค่ะมา ดึงมาลูกจักบาทค่ะมา ดึงมาค่ะเบิ่งจักบาท ดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาอีกไกล
สองร้อย
เออดีเติมดอกเจียวาสนา
มาคาบหลายแท้
สองแปด
เออสองแปดแปด
ลูก
แปด
วาสนาหลายไซส์สิเบิ่งให้เดี๋ยวได้เรียกความเอองวดที่ไม่นี่ละ
โอ้นะครับ
วาสนาหลายเติมอยู่ดอก
ปกตินี่
สิมีไปไหนดอกเจ้เจ้าบ่ถูกปัญหาดอก
ไก่น้อยนะครับจิกคาไข่เท่าไหร่นะครับ ออกคาไข่นะครับแต่ลองเบิ่งนะครับ
วาสนาหลายอยู่ อนาคตสิว่าอยู่
พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ สองแปดแปดนะครับ ถ้ามันมาเบิ่นอีกนะครับสองแปดแปดแปดสองสองแปดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
มันสิคาบเก้าร้อยผู้อยาคาบเด้อลูกแม่สิได้เล่นเด้
บ่แน่นี่ล่ะ เออได้งวดใดโทรมาขอผมได้ทุกงวดเด้อแต่ว่าเสียค่าค่าเป็นปีแล้ว
แม่รุดหนีเด้อลูกเด้อ
บ่ต้อง แต่บ่ต้องเสียอีก ซื้อเลขใจไงบ่เจ๊เจ้าปกติ
บ่บ่ใจใหญ่ปานใด
ตัวละสองสามร้อยยืนบ่
เออประมาณห้าร้อยหรือฮอดพันนี่ล่ะก็หยุดไว้
เออยังเออนั่นแหละเออ เออตัวหนึ่งที่ขายสองสามร้อยแต่มีหนี้หลายต้องซื้อหลายเด้อบ่ซั่นบ่หมดดีง่ายเด้อแล้วมีหนี้เป็นแสนซื้อตัวละพันก็บ่หมดเด้นี่ เพราะฉะนั้นซื้อหลายเติบพอสมควร ตามกำลังเจ้าของอ่ะละ ถือตาบุญน้ำอาจารย์เรียก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยพออาจารย์ซื้อบ่ได้เด้อ ได้แค่งวดใดจะโทรมาขอได้ทุกงวดบ่ต้องเสียอีกเพราะงวดที่มาก็อยู่ในนี่แหละ วันที่หนึ่งได้ตัวใดวันที่สิบหกได้ตัวใดโทรมาเลย
เบิ่งกันได้หลายอย่างเงินบ่ถาม
อ่า ครับเดี๋ยวบอกสิฟัง อืมห้าสิบปีนี่เจ้าเด้อ
จ้า
ปีนี้เพิ่งนาคห้าสิบปี ไปใส่มาใส่ศัตรูยังบ่ได้เด้อห้าสิบปี
เพิ่งน่ะ จ้า
เป็นเกราะคุ้มกันภัยเพราะฉะนั้น
ถ้าบ่ได้แม่นปีสลูนบ่ค่อย
เอ่อ บอที่ชวดเจ้า
ปีชวดบ่ทันได้หมดบ่ค่อยเกิดนี่
แมน ครับ แมน อ่าปีนี้เพิ่งนาคห้าสิบปีพญานาคหมายเลขห้าศูนย์ ดึงมาไกลๆ
เอา โอ
ดึงมาอีก
้
โอ้คือเก่งแล้วอ่ะ
สลาด
นี่
เก่งแท้
นี่พญานาคเก่งแล้วห้าสิบปีเด้อ
พญานาคหมายเลขห้าศูนย์เพิ่นว่า
ห้าศูนย์
ตอนนี้ท่านพึ่งนาค ไม่ลำบากแสนสบาย เจ้านายช่วยชักนำให้เงินคำเป็นรางวัล แต่อาสันในกายามีโรคามาเบียดเบียน หรือปวดท้องเศร้าหมองใจ แต่อย่างไรก็ยังดีเพราะนาคีช่วยอุ้มชู มีศัตรูก็ไม่กล้าเพราะนาคาเป็นแท่นรอง เรื่องคู่ครองต้องสมใจ อันลาภยศมีมากมาย แสนสบายในพระทัย มีจิตใจอันผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วมณีโชติเออปีนี้จะของที่เจ้าต้องการอยู่เด้อปีนี้เด้อ
จ้า
ว่าจะได้เนี่ยสำเร็จเด้อปีนี้เด้อเบิ่งลายมือกันนะ วันไหนไปเจ้า
วันอาทิตย์
แฟนหลายจังหน่อยเด้อเจ้า
อันได้ก่อน
แฟนหลายจังหน่อยเด้อเจ้าเด้อ
เอาคือว่า
ยังตามสองสามคนเป็นคนมีเสน่ห์มีแฟนมากเป็นหนูพระโพธิสัตว์เลี้ยงเจ้า ตกคุ้มทองหมายเลขเก้าจ้างหน่อยในชีวิตก็สิมีเก้าบาทอยู่เด้อทองเด้อ
จ้า
ตอนนี้หอดไป
บัว
เออบ่หอดต่อไปจะหอดเด้อ
<laughs> จักบาท
เออพ่อบ้านเกิดพ่อสอหยัง
ฮะ
พ่อบ้านน่ะ
โอ้ยจำบ่ได้
โอ้บ่บ่บ่
จำบ่ได้ดอก
<laughs> เขาตะไคร้น้อยล่ะ
อีกสองปีรวย
สี่สี่กับสี่หก
บ่
เอออีกสองปีหาสิบสองได้รวยมันเด้อ
สี่เออ เข้า
แล้วเกิดพ่อสอหยังก่อน
เอาไปคลิกเอ่อไปกันยังเอาคลิป
ฮะ
พ่อสอหยังก่อนแล้ว
ลงกันเลขออกสองมือ
ของข่อยวะ
พ่อสอแฟน บ่แม่น
ข่อยจำบ่ได้
ปีหยัง
คลิกให้ผู้
จำบ่ได้
ผู้นี้ผู้แรกผู้สองผัว
เฒ่า เออ
อันสองคน
ผู้สองบ่ผู้นี้นานว่าเจ้า จะได้หลายคนเนี่ยว่าเจ้าคันบ่คันรู้จักว่าได้ปีเบิ่งได้อยู่ว่าจะได้อีกบ่
บ่ บ่ฮู้จัก
เออยังว่าตามตำราเขาบอกว่ายังตามมีเปอร์เซ็นต์ได้ครึ่งโหลบ่ได้เจ้า
บ่
แม่นเป็นแฟนหลายจะหน่อยเด้อ
ครับ
อ่าถามมันรู้ปีหยังแต่บ่สะดวกตอนนี้โทรถามมื้อหลังก็ได้ เป็นครูบ่เบิ่งเด้อสิได้อีกบ่ คันสิครูอีกผู้เดียวเป็นครูคันบ่เป็นครูได้ไปเรื่อยเด้ ลาเพิ่นว่ามีเปอร์เซ็นต์ได้ครึ่งโหลบ่ได้เจ้ามีลูกจักคน
ที่สองคน
ผู้ใหญ่พ่อสอหยัง
Hello, not see you.
โอ้ฝรั่งตัวเด็ดแม่แต่ฝรั่ง เราฝรั่งได้เก่งจัง
Hello, hello. What? Uh, how how many year? Uh, what old? How old are you now?
ก็ว่าสา หันเบาได้ไหม
I just
บ่
หันเบาส่งส่งภาพไปแล้วครับตัวประเทศได้เบาเล่น
<laughs> okay. Sixty sixty eight เนาะ sixty eight เยอะ
อายุจักปี
<laughs> Okay, no problem, no problem. หกสิบแปดปี
อายุอ่ะ แล้วเกิดปีมะแม่แล้ว สองบอกผู้นี้ ไม่แม่
เออ
เกิดปีชวด แล้วขี้ท่อไปสร้างเท่าไหร่เจ้าขี้หาไปสร้างเท่าหลังเออถือกูเลยเจ้
หายเลยว่า
เออถือกูได้
ก็สิได้อยู่ว่า
ถือกูอยู่แมนผู้นี่แหละ
แล้วสิมาเดือนหน้า
เออผู้นี่แหละพระจะรวยแมน
สิสิมีบ่
แมนรวยเจ้าเจ้าอย่างใดเมื่อปีนี่
<laughs> บ่
ดวงเจ้าเกิดความน้ำขึ้นรีบตักได้เจ้าเด้อ
เออ
เป็นครูแหละเจ้
เบิ่งเลขแน่
ผู้นี่แหละที่พระเจ้ารวยเด้อเป้าเฮ็ดน้ำดวงเกิดเฮ็ดเอาเลย
เออ
ดวงแล้วก็ดีกันปีนี่
บ่
แมนหกสิบแปดปีอันนี้เบอร์โทรไว้ลูกผู้ใหญ่พ่อสอนนี่ก็
พศอัน
สามสี่
สามสิบสี่
วันหยังเพิ่นเนี่ย
สามสิบสองเลยล่ะ
วันหยัง
คือบ่เบิ่งพ่อใหญ่ก่อนในหกสิบแปด
วันหยัง ปีนี้ระวังสุขภาพจะน้อยแล้วระวังสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วย
ลูกชาย
เข้าโรงพยาบาล
เขาอยู่ว่ายาบาลอยู่กัน
นะ
เขาอยู่โรงพยาบาลอยู่เมื่อวานนี่ลูกชาย
ไป ว่าแฟนเจ้าไหม
อ๋อแต่
ผู้เป็นฝรั่งนี่ไหม ผู้ใหญ่เจ้าพ่อซอยยังลูก
พศสามสิบสาม
สามสามฮะ
สามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสองวันหยัง
วัดหยางเทียม
บ่รู้
ปีมะแม่เพิ่นนี่เด้อ
จ้า
ผู้สองก็ซอยหยัง
สามสิบสามนี่ผู้สอง
เออวันหยังนะ
วันพุธจ้ะ
เดือนหยัง
เมษา
ผู้ใหญ่วันหยังผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่วัดหยางเทียมแล้วกันเลย
ฮะ
วัดหยาง
บ่รู้
ปีนี้ผู้นี้
รู้แต่ว่ามีนาเอ้ยมกรา
ผู้นี้ระวังสุขภาพปีนี้เจ้าเด้อจากอุบัติเหตุเจ้า ลูกเจ้าดี
บ่มีเลขหวะ
ลูกเจ้าดีทั้งสองยาย
บ่
แต่ผู้นี้สิรวยก็ผู้ใหญ่ในลูกเจ้าเด้อ
บ่
ตอนนี้ไผรวยก็กัน
ตอนนี้ก็ซ้ำกันแล้วมีแต่
เออต่อไปผู้นี้สิรวยก็อายเด้อ
เศร้าเกาะทั้งนั้นละสองแม่
ดีทั้งสองลูกเจ้า วาสนาดีทั้งคู่อยู่คนนี้ระวังสุขภาพกับอุบัติเหตุเด้อผู้ใหญ่บ่เป็นหยัง ผู้น้อยสิมีเงินหลายกว่าผู้ใหญ่เด้อ ตอนนี้มีหนี้อยู่บ่
มีอยู่
ถ้าเพิ่นให้สิบสองล้านกล้าถ้าบุญจังล้านบ่ล่ะนี่
โอ้ยกล้าละเนาะ
บ่ถือบ่เอาเอาลอตเตอรี่มาไผจะขายยกมา
โอ้ย
ลอตเตอรี่ยกมาไผจะขายยกมาเร็ว
อีหลีหวะมามา
คนนี้เพิ่นเพิ่นว่ามีหนี้อยู่ซั่น แล้วเกิดมาเจ้าอีหลีเจ้าน้ำเกินเจ้าฟ้าขอได้เจ้าเอาหยังเดี๋ยวบ้านเอารถเอาวันโบ
เดือนหน้า
เออเอารุ่นใดเจ้าฟ้าเอาเลยซ้ำน้ำเกิน เอาลูกละถ้ามีโซ่เพิ่นให้จักล้านอยู่สิบสองล้านเพิ่นว่าเพิ่นมีใจเป็นกุศลอยู่ใบได้สิบสองล้านเอาจัดการมาขิงบ่ลูก ตัวนี้เจ้
โอ
สี่หกหก้เจ้
หกหกสี่หกหก
เออสี่หกหกออก
มันออกไปฮะ
ออกแปดเที่ยแล้วพี่นี่ อืมหกหกสี่หกดึงเอา
สี่หกหกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เอาออกทั้งสองนี่ล่ะ
เออ
โอ้สี่หกหกนะครับ
อาจารย์ไหมครับเนี่ย
สี่หกหกเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เลยค่ะ
มันกับแน่นะว่าเลขกันไหนเนาะ
สิบสองล้านแล้วคุณแม่ยกขึ้นสูงๆให้เบิ่งใหม่นะอย่าเฝ้าใจกันได้เงินมาตั้งเฝ้าครับ
เออเก่าก็มีเออเดี๋ยววันหน้าเขามาใหม่เขาวันหน้า เออวันหน้าเขาโทรมาใหม่เด้อ
อ่าสี่หกหกเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับสี่หกหกนะครับ
เออนั่นแหละใกล้ถึงใกล้ใกล้ถึงวันก่อนเขาโทรมาหาอาจารย์เด้อตอนนี้อาจารย์ติดธุระอยู่เด้อ
โอมจิกอันมาให้เลยบ่ เลขก็งามอยู่ดีเนาะเลขบ่ซ้ำบ่ซ้ำ
ครับ ครับ ครับโอเออโอเคเดี๋ยว เออใกล้วันคุณใกล้วันหวยออกเขาโทรมาใหม่เด้อ ครับครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
สี่หกหกนะครับตัวเลขแนวทาง นะครับ
ได้แนวนี้แล้วเมื่อบาน
ได้เอาไปมานะ เอาเลยบ่
เอาเอาละเด้อบาน
เบิ้งเบิ้งเห็นตอนให้ลูกละ บางหาเพิ่นได้หกตัวแล้วบาทเดียวสองตัวท้ายลอตเตอรี่มันตอดอยู่นี่ได้เจเด้อสองตัวท้ายลอตเตอรี่มา สิบสี่มีบ่คันมีเอาไว้จักใบสองใบนั่นน่ะมีบ่สิบสี่
สิบสี่นะครับ ข้างบนสี่หกหกเด้อข้างล่างหนึ่งสี่นะครับ
วันวาเลนไทน์บ่เนี่ยนี่ เอาหลายได้หลายเอาหน่อยหน่อยเอาดึงเอา
ข้างบนสี่หกหกข้างล่างหนึ่งสี่เด้องวดนี้
นี่ใต้ดินงวดแต่ว่า
นะครับ
จากใบก็น่าสิบสี่
เกี่ยว ดึงเอาเอาหลายได้หลายเอาหน่อยได้หน่อย
จากใบเอามาจากจากใบแน่
เอาเห็นลูกไข่เต้าน้ำ
นะครับ
พ่อเด้อบาท
นะครับข้างบน
เอาอันนี้ใต้ดินเอาไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านเจ้าผู้ใดเบิ้งน้ำใต้ดินอยู่หัน
ข้างบน นะครับ
บ่
วันที่หนึ่งโทรหาอาจารย์อีกทีหนึ่งเด้อตอนเช้าเด้อ
เปิดเปิดร้อยเปิดอยู่หันได้บ่
เออได้จะได้คนเห็น
สี่หกหกนะครับ ข้างล่างหนึ่งสี่เด้
วันที่หนึ่งโทรหาผมอีกทีหนึ่งเด้อ
อ
ข้างล่างหนึ่งสี่บ่
ครับ
ครับล่างหนึ่งสี่นะครับ
นั่นละบนรางอยู่ใบน้อยแหละแต่ลอตเตอรี่สิบสี่ว่าหันจะเอาไป
ข้างบนสี่หกหกนะครับ
เอาแล้ว
เออวันที่หนึ่งโทรหาผมอีกทีหนึ่งผมจะเปิดสายตั้งตีห้าฮอดบ่ายสามเด้อสิได้สามตัว
จ้า
นี่นะครับ
เด้อบ่โทรมาบ่ได้สามตัวเด้โทรดูๆโทรซ้ำโทรย้ำเด้อเพอลูกค้ามันหลายเด้อ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ไปโชคดีหมดนี้
ไว้ไปน้อยๆนะ
เอาไปจะเบิ่งมานั่นละใบน้อยอยู่หั่นละ
เบิ่งแล้วแม่สิไปร้อย
บ่ต้องผู้ใดเบิ่งบ่ต้องขอผู้ให้ของ
เอาบ่ให้ผมเบิ่งบอกคุณแม่
ถ้ามีหมู่พวกอย่าเบิ่งเบิ่งทางโทรศัพท์ก็ได้เอาบอกต่อกันไปเบอร์โทรเด้อ
จ้าจ้า
ลงกัน
ไปสาธุ
ลาไว้นี่มี